มันก็ดีเหมือนกัน ที่ใจ มาดา มันจะได้เชื่อฟัง ไม่รักใครง่ายอีกแล้ว มีหมดให้หมด เลยต้องจบน้ำตา อกหักเขาแล้ว เจ็บไม่รักหัวใจ เธอก็อยู่ของเธอ ไอเราแต่หาเรื่อง ก็ไปทำสิ้นเปลือง เอารักไปฝากทำไม แค่เขาทำเกิน ก็คิดเกินไปละ แล้วไงแล้วไง ต้องมานั่งล้างคอน้ำตา จดจำไว้ก็ใจเราต้องตอกและย้ำให้จำฝังใจ ใต้โอ่งหินฝังดินเอาไว้ อย่ามักง่ายรักให้เจอ คงอีกนานเหมือนกัน
หาแนวร่วมหาแนวร่วมอยู่สองคน
หัวใจจะหายอักเสบ
กูกูพูดดังไม่ได้เดี๋ยวเสียงเข้าเออชัด
ถึงจะเจ็บเจ็บเจ็บ อย่างไรก็ขอบใจเธอ
เสียงที่ขาเนี่ย
ที่ช่วยสั่งช่วยสอ
ไม่ได้เอามาเลย
น หัวใจคนเธอ รักผู้หญิงของเธอ จะจดจำฝังใจจนตาย หลอกรักเขาแล้วเขาไม่รักหลอกอกหักรักเขาข้างเดียวอย่ารักเขาถ้าเขาไม่รักจะอกหักหัวใจจริงเชียว จดจำไว้นะใจเราต้องตอกและย้ำให้จำฝังใจ ใต้โอ่งหินฝังดินเอาไว้ อย่ามักง่ายรักให้เจอ คงอีกนานเหมือนกัน หัวใจจะหายอักเสบ ถึงจะเจ็บเจ็บเจ็บ อย่างไรก็ขอบใจเธอ ที่ช่วยสั่งช่วยสอน หัวใจคนเธอ รักที่ไม่เคย จะจดจำฝังใจจนตาย โอ้โหละเธอ สะใจหัวใจมักง่าย
เสียง
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่
มาโอ้ ไอพ่อปรบมือพ่อปรบมือหน่อย
ขอบคุณมากครับ
โอ้ย
อยากมีส่วน
สิงอยู่ตามเสาแม่ย่านางก็สิง <laughs> แม่ย่านางสิงอยู่ตามเสาไม่เป็นไรค่ะโอ้โหเมื่อกี้นี้ จับใจเลยเนาะสุดยอดเลยดอนตั้งแต่เห็นร้องมาชามายังไม่เศร้าเท่าเพลงนี้เลย โอ้ยสุดยอดจริงๆก่อนก่อนจะให้กลับไปเก็บตัวนี่นะขอท่อนหนึ่งที่ชอบมากเลย
ที่ไหนครับ
ท่อนฮุกเนี่ย จดจำไว้หัวใจเจ้ากรรม
ได้
เออขอจะสดสดสักงานก่อนจะลาจากเวทีวันนี้ไปอ่า
จดจำไว้นะใจเรากำตอกเลยลำให้จำฝังใจ ใส่องค์ฝังดินเอาไว้ อย่ามักง่ายรักใคร เด้อ
สุดยอดเนาะ อ๋อพี่ยอนเราใช้เทคนิคปิดนิดเดี๋ยวมันจะหอนใส่กันนะคะโอ้สุดยอดสุดยอดนะคะแล้วก็ก่อนที่จะ ดูว่าคะแนนของดอนวันนี้ได้เท่าไหร่จะผลักดันเข้าสู่รอบที่สี่หรือรอบแปดคนได้หรือไม่ต้องมาดูหนุ่มน้อยคนนี้แล้วก็ให้ดอนเนี่ยขอ